ครับสาธุครับท่านบุญญาสุขไข่สาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เชิญครับอาจารย์ภายในจิตของท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตของข้าพเจ้ารอบของเมื่อ เอ่อเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เอาปัจจุบันนะครับ
อืมของรอบ เมื่อเช้าเจ้าค่ะ ก็ เอ่อ ก่อนที่จะ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเจ้าค่ะ ก็จะดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมสำรวมไว้ที่ปลายจมูก อย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ แล้วก็ ทำธุระส่วนตัวแล้วก็ค่อยมา กดตั้งนาฬิกาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนาทีเจ้าค่ะ แล้วก็ นั่งสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกเพื่อดับองค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่ค่ะ มีองค์กามฉันทานิวรณ์ พยาปาทานิวรณ์ ถินมิทานิวรณ์ อุทธัจจกุกกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ทำให้เขาดับไปสงบลงไปด้วยการเจริญมรรควิธีเพียงหนึ่งองค์ธรรมสำรวมไว้ที่ปลายจมูกอยู่อยู่แบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ ส่วนองค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่เขาก็สงบลงไปค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่สักครู่หนึ่ง เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นระหว่างวัน เขาก็จะแสดงขึ้นมาเป็นเรื่องๆ แล้วก็จะมี สภาวะที่ทำให้เพลิน ตามออกไป แต่พอสำรวมอินทรีย์กลับเข้ามาแล้ว อยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็จะดับดับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไว้อยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียวอย่างต่อเนื่องอยู่แบบนี้เจ้าค่ะ องค์ธรรมหลักๆก็จะอยู่ที่องค์วิตกวิจาร ในการเจริญมรรคอยู่นะตอนนี้เจ้าค่ะ อืม องค์วิตกวิจาร เขาก็จะมาเยอะแล้วก็ค่อยๆเบาบางลงเบาบางลงมี ด้วยการดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม จนเขาสงบลงไปแค่ชั่วขณะหนึ่งเจ้าค่ะ เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายบริบูรณ์ก็จะมีองค์ปิติ มารเข้าสิงกายพรหมในรูปแบบขององค์ตัณหาที่คอยกระซิบเจ้าค่ะ แล้วก็มีเสียงภายนอกที่เสียงดังมาหลอกว่าเสียงนาฬิกาอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็แสดงขึ้นมาแต่ว่าข้าพเจ้าสำรวมไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ เอ่อ ดับผัสสะอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ไปตามกับ องค์ตัณหาที่คอยกระซิบแล้วก็ มีองค์ เวทนา ทางกายด้วยที่นั่งสมาธิรอบเช้าจะต้องนั่งบนอาสนะที่พื้นอย่างนี้ค่ะก็จะ มีอาการเจ็บๆช้าๆข้าพเจ้าณปัจจุบันองค์เวทนาที่เกิดขึ้นข้าพเจ้าก็ต่อสู้ได้ทั้งหมดค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
หมดแล้วเหรอ
อาการ เอ่อของรอบ
มีไหมเออ
ของรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะก็ สภาวะก็ หมดแล้วเจ้าค่ะ
ก็ต่อสู้กันต่อไปนะจนกว่าจะ เข้าใจในธรรม ในอาการของ ฌานทั้งสี่นะครับแล้วก็ เป็นผู้ที่ชำนาญในจิตได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ชำนาญด้วยสัญญาเพราะฉะนั้น อริยสัจคือชำนาญ ต้องเป็นผู้ชำนาญในจิต นะครับตามอริยสัจ แต่ถ้าชำนาญด้วยสัญญาในการท่อง ก็จะรูปแบบก็จะไม่เหมือนกัน ครับ เพราะฉะนั้นความโล่งความโปร่งความสบาย ความที่ รู้ระบบต่างๆของก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ่ะ
อย่าง
สาธุ
เอ่อขอน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะอย่างรอบรอบของเมื่อคืนเจ้าค่ะก็จะมีอาการเวทนาที่มา เจ็บจี๊ดเจ็บแทงจนสะดุ้งอะไรแบบนี้
แต่แต่เขาไม่ได้ใส่ผ้าใบนะ
เจ็บแบบนี้ก็ทนอดทนได้ค่ะ
ใส่รองเท้าเรียบร้อย ได้ไหม
แล้วพอกำหนดออกจากสมาธิครบเวลา
แป๊บนึง สาธุ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะพอครบเวลาออกจากสมาธิแล้วเขาก็ได้เสพความโล่งโปร่งขึ้นมาแล้วก็รีบดับผัสสะต่อน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะ ก็ปฏิบัติต่อเนื่องไปนะครับก็เดี๋ยวผล ต่างๆเดี๋ยวก็จะ ค่อยๆเรียนรู้ไป นะครับต่อเนื่องไป ครับนั้นเวลาท่านเสพครบแล้วเนี่ย เขาจะเมื่อเวลาท่านทำได้จริงเนี่ยเขาจะต่อเนื่องเขาจะไม่ปูปูโพโพ วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดี มาลืนนี้ก็ไม่ดีมาเรื่องดีแล้ว นะครับ แล้วก็อาการควบคุมระบบทั้งหลายแหล่ ก็จะต้องมีศีลเป็นเครื่องประกันความบริสุทธิ์ทั้งระบบ ตราบใดที่ศีลยังบกพร่อง ศีลยังไม่บริสุทธิ์ นิวรณ์ห้าหลับไม่ได้ นี่คือหัวใจหลัก องค์วิตกวิจารณ์ทำงานไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์ปิติทำงานได้ตลอด และองค์วิตกก็จัดการผู้เดินมรรคได้ตลอดองค์นิวรณ์ห้าก็ทำลาย การปฏิบัติได้ตลอด องค์สุขก็เข้าครอบงำเพราะฉะนั้น องค์ธรรมทั้งสี่เนี่ยถ้าไม่เข้าสู่ระบบของพระอริยะจริงๆการเดินทางจะมีปัญหาทั้งระบบ นะครับทั้งระบบเลย พอองค์ใดองค์หนึ่งเกิดขึ้นปุ๊บ ทุกองค์มาหมด เพราะเป็นอะไรเพราะเป็นสมาธิเป็นฌานของ กิเลสมาร ที่รออยู่ ขอให้ท่านบรรลุระดับ วิชาของพระอนาคามี วิชาที่จะต่อเนื่องขึ้นไป มารก็รอแล้ว นะครับจะเข้าเจโตสมถะเจโตสมาธิมารก็รอในระดับนั้นแล้ว พอเข้าสู่ยถาพุทธญาณมารก็รอแล้วจะมีทัศนะสมาบัติ หรือจะเข้าไปยถาพุทธญาณทัศนะไปเจอสายมารก็ไปรออยู่ข้างบนท่านแล้ว เตรียมต้อนรับท่านแล้ว ทุกระดับจะมีมารจนจะถึง วิชาปริญญาสูตรมารก็ไปรอท่านหมด เพราะนั้นถึงไม่ต้องห่วงว่า ยังไงเสีย ถ้าผู้ที่มีความเพียรต่อเนื่องทำต่อเนื่อง จะบรรลุได้ยาก และทุกๆองค์เหมือนกันหมดเพราะนั้นต้องอาศัยความเพียรความไม่ถอยกลับ อินทรีย์ต้องไม่ถอยกลับนะครับ เพื่อจะต่อสู้และขึ้นไปเพราะนั้น คำว่าตำแหน่งครูบาอาจารย์คำว่าพระสัตบุรุษไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วยหรือได้มาง่ายๆโดยการที่ว่ามีความเพียรกระด้องกระแดงมีสิ่งที่ทะลุด่างพร้อยไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าพระสัตบุรุษ เห็นไหมจึงเป็นความยิ่งใหญ่นะ รัตนะห้าที่หาได้ยากในโลกจึงยิ่งใหญ่นะไม่ใช่รัตนะห้ากองแข็ง ปุโปโปโปทำไม่ได้ นั้นถ้ายังไม่สมบูรณ์ ก็ยังไม่สามารถ เห็นไหมทุกอย่างเมื่อบรรลุแล้วยังจะต้องมาชำระ ชำระ ชำระ งั้นการบรรลุจึงต้องบรรลุทั้งหมดสามระบบหมด งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด เห็นไหมต้องที่สุด เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ที่สุดก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มี ถึงแม้ว่าบรรลุวิชาปริญญาสูตร เพราะนั้นการบรรลุครั้งแรกเป็นการบรรลุพระสูตรก่อนแล้วก็บรรลุครั้งที่สองก็เป็นบรรลุมรรควิธี ก็คือบรรลุแล้วนะมรรควิธีพอบรรลุครั้งที่สามคืองามในที่สุดก็คือการทรงอยู่ในสภาวะปัจจุบัน ทรงอยู่ได้จริง นั่นคือที่สุดแห่งทุกข์ นั่นคือมัชฌิมานั่นคือสติปัฏฐานสี่ที่แท้จริง นั่นคืออานาปานสติ ที่ต้องการรู้กันมานาน ที่จะอยู่กับอานาปานสติซึ่งเป็นวิชาของผม ดังนั้นการบรรลุธรรมจึงเป็นการบรรลุสามขั้นตอนตลอด นะครับไม่ใช่บรรลุแค่พระสูตรแล้วจบละ แค่รู้นิดเดียวเองนะพระสูตรแค่ท่องท่องท่อง นะครับเป็นการกำหนดทำได้ไหมกำหนดได้กำหนดฌานได้ไหมกำหนดได้ ไม่งั้นจะท่องพระสูตรไม่ได้ แต่ยังไม่จบ งานในเบื้องต้นและทั้งหมด งานในท่ามกลางแล้วถึงจะเป็นงานในที่สุดงานในที่สุดนั่นแหละคือจบ เพราะฉะนั้นมารเขาก็อยู่ถึงสุด นะครับจนกระทั่งบรรลุแล้วมารก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน รอทำกาละ ทำกาละเมื่อไหร่ก็แยกย้ายกัน หรือไม่ก็ท่านทรงฌาน ทรงฌานณขณะนั้นมารก็ไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะบรรลุมาแล้วในระดับนั้นนะ ระดับใหม่ก็ต้องว่ากันใหม่ เหมือนเราเรียนหนังสือ ก็ท่านผ่านอนุบาลหนึ่งก็ต้องขึ้นไปเรียนอนุบาลสองอนุบาลสองก็ไปอนุบาลสามหรือเปล่าหรือไปประถมหรือไปมัธยม ใช่ไหมหรือไปอุดมศึกษาไป จบปตรีก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในระดับนี้ก็เช่นกัน นะนั้นตรงนี้ท่านก็กำลังมาสร้างความเพียรเพื่อจะ เข้าสู่อาการภายในจิต ตามที่พระองค์ทรงตรัสก่อนให้ได้ก่อนให้รู้จักอาการก่อนพอรู้จักอาการแล้วเดี๋ยวเขาจะไปได้เอง นะครับ เราจะไม่รู้ด้วยสัญญาแต่สัญญาเป็นองค์ธรรมที่จะนำเรามารู้ เห็นไหม เหมือนคาบเกี่ยวกันเหมือนค่อมกันอยู่เหมือนอยู่ด้วยกันทุกอย่าง นั้นท่านอยู่ที่ปลายจมูกเขาก็อยู่ปลายจมูก เห็นไหมเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มารตาบอด ก็คือท่านต้องเข้าไปทรงฌานต้องบรรลุฌานต้องบรรลุสมาธิ ต้องเข้าไปอยู่ในอุเบกขา เพื่อทำให้เขาหาท่านไม่เจอณขณะจิตนั้นเพื่อหาไม่เจอท่านก็เข้าสู่โลมาสาธาปัสสาธาดับตูมปุ๊บท่านบรรลุเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ใช่ไหมพอท่านบรรลุปุ๊บ ในระดับนี้ก็ ท่านก็ผ่านขึ้นไป อีกระดับหนึ่งใช่ไหมอีกระดับหนึ่ง พอผ่านขึ้นไปปุ๊บ มา ระดับที่สูงกว่าเขารอท่านแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่ มีอยู่แต่เขาไม่บรรลุไง เขาก็ไม่สามารถรู้ ว่าการบรรลุเป็นยังไงโลมาตาสัพพะสะดับเป็นยังไงการทรงอุเบกขาเป็นยังไงเพราะนั้นเขาจะรู้แต่เวทนา รู้ตัณหา ที่คอยกระซิบ ใช่ไหม รู้ในสังโยชน์ที่ทำผิดกันหมด สังโยชน์สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ รู้ในทิฏฐิที่ผิดดังนั้นเขาต้องการให้ท่านทำผิดทั้งหมด แล้วก็เขาก็รู้ในระบบของนิวรณ์ห้ารู้ในระบบของวิตกวิจาร รู้ในระบบของปิติ รู้ในระบบของสุขเพราะนั้นเขาต้องทำให้ท่านสุขไม่ให้ท่านทุกข์ มาต้องทำให้ท่านสุขให้ท่านพอใจให้ท่านยินดีให้ท่านชอบเพราะถ้าท่านทุกข์เมื่อไหร่ ท่านจะพ้นทุกข์ได้ไง เหมือนที่พระองค์ตรัสไว้เหมือนที่พระองค์ทรงมาบรรพชา พระองค์เจอแต่สุขสุขสุขก็พระองค์ก็ไม่รู้อะไรแต่วันหนึ่งพระองค์ทรง ออกมา ใช่ไหม ออกมานอก พระราชวัง เพื่อเดินทางมาดูข้างนอกบ้างอยู่จากข้างในมีแต่สวยๆงามๆ พอมาอยู่ข้างนอกถึงเจอคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย ใช่ไหมก็ถึงรู้อ๋อ นี่คืออริยสัจ นะครับ ท่านก็เช่นกันท่านก็รู้ด้วยสัญญาแล้วตอนนี้ก็มารู้ด้วยอริยสัจรู้ด้วยความจริงจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ทุกอย่างก็ต้องพึ่งสัญญาเพราะว่าอะไรสัญญาและเวทนาคือจิตสังขารเพราะนั้น สัญญาจึงเป็นเครื่องที่จำทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยอะไรด้วยอายตนะทั้งภายในและภายนอก ด้วยการผัสสะ ถ้าไม่ดับ จะเก็บไว้ ถ้าดับก็จบไป ใช่ไหมเพราะนั้นการดับผัสสะ จึงมีความสำคัญมากถ้าท่านไม่ดับ เขาถูกเก็บไว้ในมโนสัญเจตนาหารเมื่อท่านทำสมาธิหรือทำเขาจะขึ้นมา ทุกภพทุกชาติจึงเกิดที่สัญญานะ ที่แสดงทั้งหมดอยู่ที่สัญญาหมด นะครับแล้วก็สังขารถึงมาปรุง นะท่านี้พอเกิดที่สัญญา สิ่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือวิญญาณ วิญญาณ เข้าไปตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว ความหยั่งลงแห่งนรกจึงมีเพราะฉะนั้นการหยั่งลงจึงเกิด สภาวะ นะครับที่มีสัญญามีรูปขึ้นมา เพราะฉะนั้นรูปที่พระองค์ทรงตรัสก็คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณ ไม่ใช่หน้าตาอหน้าตานั่นก็เป็นพระสูตรอื่น นะครับแต่ถ้าพระสูตรที่พระองค์ทรงตรัสรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่คือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนะ ที่เข้ามาครอบครองกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าซึ่งเป็นมหาภูตรูปสี่ ซึ่งมีจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง มีกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารที่เขาควบคุมสั่งการให้ท่านเดินทางไปตรงนี้แล้วก็ไปกิน หมูปิ้งชาบูแล้วกินบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เป็นมะเร็งอนาคต เดินทางไปตรงนี้เอาไปซื้อของตรงนี้นี่มันอ่ะแล้วมาถูกโกงตรงนี้ เอาไปซื้อทางนู้นตรงนี้อ่ะแล้วมาโดนจับตรงนี้ เขาต้องทำแบบนั้น อ่ะไม่ต้องกินอะไรเลยผอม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 จะได้ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันอดไม่ได้แป๊บหนึ่งเอาอีกครับ เห็นไหมครับเพราะมีความตั้งใจก็จริงแต่ความตั้งใจก็ยังผิด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือมารที่เข้าสิงกายผมนี่คือจิตบ้างมโนบ้างนะที่เขาสั่งให้ท่านต้องไปเกิดตรงนี้ต้องมามีคุณสามีชื่อนี้ต้องมีเพื่อนชื่อนี้แล้วเพื่อนคนนี้มันมาโกงอ่ะต้องมีลูกน้องคนนี้ มาช่วยเราแล้วเดี๋ยวก็ทำให้เราปวดหัวต้องมีญาติมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องคนนี้คนนี้ ก็มาทะเลาะกันแย่งสมบัติกันจะเอาไอ้นู่นจะเอานี่ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลย เขาต้องเป็นอย่างนั้น แต่เรามีหน้าที่อะไรรู้ ระดับรู้ระดับ เห็นไหม เพราะยังไงเขาต้องพาท่านไป อย่างเราเหมือนกันเขาต้องพาไปออกกำลังกายนะแล้วเดี๋ยวจะเป็นโรคหัวใจหรือจะเป็นความดันหรือจะเป็นเบาหวานหรือคอเลสเตอรอล หรือจะไม่เป็นอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ไงที่จะไม่เป็น เพราะว่าสร้างกรรมสร้างภพชาติมาหลายล้าน ใช่ไหมหลายล้านภพหลายล้านชาติเขาก็ต้องมีติดมา ก็ติดมาก็ต้องเป็นนะครับ บางท่านต้องไปผ่าตัด แต่ก่อนจะผ่าตัดเขาก็มีเหตุก่อนไง ต้องมีการกินการใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันต้องทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำจนกระทั่งเกิดผลกับกายสังขาร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการรักษาเขาจึงมีสองระบบรักษาโดยกายสังขารการรักษาทางจิต รักษาการการที่ไปรักษาทางกายก็คือไปหาแพทย์ก็ถูกจุดก็โอเคไม่ตายเพราะยังไม่ถึงเวลา ใช่ไหมก็ทำให้เสียอะไรเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพ ใช่ไหมหายแล้วแข็งแรงกลับเข้ามาเดี๋ยวก็เป็นอีก เขาต้องการให้ท่านหมด ตรงนั้นให้ท้อแท้ ก็อยู่ที่ ระบบทั้งหลายที่เขา สั่งการลงมาตามที่เคยกระทำไว้แต่ปางก่อน นะครับเพราะเพราะตรงเนี้ยตรงเนี้ย หนีไม่พ้นต้องเป็นทุกท่าน นะครับพระองค์ก็เช่นกันพระองค์ก็ยังต้องเจ็บป่วยพระองค์ก็ยังต้องเสวย นะครับยา ที่ พระสาวกได้ปรุงให้ นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่าเพราะนั้นเราเกิดมากับกรรมเก่าไง นี่แหละกรรมเก่า เราจึงหนีกรรมเก่าไม่พ้นเพราะนั้นเราจะสร้างกรรมใหม่ก็คือการดับผัสสะนะไม่สร้างกรรมใหม่ ดับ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  ก็จะไม่มีกรรมใหม่แล้วพระองค์ถึงตรัสว่า สิ้นกรรม ไม่ได้หมดกรรมนะ มันสิ้นกรรม เพราะนั้นสิ้นกรรม หรือหมดกรรม มันหมดไม่ได้ สิ้นกรรมคือสิ้นกรรมที่เราไม่สร้างใหม่เรา ดับให้หมดก็ไม่มีกรรมใหม่ แต่กรรมเก่ายังต้องชดใช้ ไม่ได้หมด ยังต้องชดใช้ นะครับพอเข้าใจได้นี้เนาะ
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่ะก็สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดจากกรรมนั้นๆนะครับแต่เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องฝืน นั่นคือการสร้างความเพียรไม่ถอยกลับถ้าท่านถอยกลับเมื่อไหร่มันกลับไปอีก โลกก็บอกแล้วถอยกลับ สร้างความเพียรไม่ถอยกลับแต่ท่านถอยกลับเมื่อไหร่เขาก็กลับไปอีก กลับไปก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ อินทรีย์ก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง นะครับพระองค์จึงให้แค่สามครั้ง แม้แค่หนึ่งแม้แค่สองแม้แค่สามไม่ว่าจะผิดอะไร นะครับถ้าเกินจากตรงนี้ก็คืออินทรีย์ถอย นะครับ ก็จะถึง สิ่งที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในการต่อไป นะครับเพราะนั้นก็ต้องตั้งใจสู้ไม่ถอยกลับ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เราลงสู้ต่อหรือเปล่า
ข้าพเจ้าสู้ต่อเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ไม่
ดีแล้วก็
มีทางอื่นแล้วเจ้าค่ะ
สาธุกลับไปให้ถึงฝั่งโน้นข้ามโอคาไปให้ได้ นะครับนั้นการสู้ต่อก็ต้องสู้ต่อแบบพระอริยะ นะครับไม่ใช่ไปสู้แบบหัวชนฝาก็ไม่ได้นะครับทีนี้จะสู้แบบพระอริยะจะสู้ไงก็สู้ตามคำที่ครูบาอาจารย์แนะนำครูบาอาจารย์บอก ให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นถ้าไม่ได้บอกก็อย่าไปทำเพราะจะเป็นอันตราย นะครับแต่บางครั้งครูบาอาจารย์ก็ทดสอบ บอกบ้างไม่บอกบ้างดูที่จะทำไหม หรือให้ทำดูที่จะทำไหม แต่แกล้งวางยาไว้ก็มีเพราะนั้นก็อยู่ที่เทคนิคอยู่ที่ครูบาอาจารย์แต่ละพระองค์ ที่ท่านจะให้ทำแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้น อย่าปรามาสครูบาอาจารย์เด็ดขาดเพราะครูบาอาจารย์ แต่ละท่านมีอินทรีย์สูงไม่งั้น จะบรรลุธรรมไม่ได้แล้วก็มีบุญสูง ไม่ว่าจะบรรลุ ในระดับ ไหนซึ่งมีเกรด A B C ก็จริง นะครับไม่ใช่ว่าบรรลุแล้ว เสมอกันหมดไม่ได้พระองค์ให้เสมอที่วิมุตติ แต่บรรลุแล้วบุญต่างๆความสามารถต่างๆก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เหมือนกับที่ท่านเรียนจบมาปอตรีปอโท ก็จบมาด้วยกัน นะครับถ้าเอามัธยมก็ เรียนสุดขึ้นมาปุ๊บเอาแยกสาขาแยกคณะเต็มไปหมด ในคณะเดียวกันก็ความรู้ไม่เท่ากันอันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะเป็นปกติก็คือบุญของเขา เพราะนั้นในทางโลกก็เรียกว่าโอ้โหเรียนเก่งความจำดีปัญญาดี ทางธรรมก็เช่นกัน เห็นไหมฮะทางธรรมก็มีปัญญา นั้น องค์ปัญญาก็ไม่เหมือนกัน องค์ความเพียรก็ไม่เหมือนกันองค์บุญก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นจึง อย่า คิดในสิ่งที่ไม่ดีเพราะถ้าคิดนั่นก็คือวิญญาณ เข้าไปตั้งมั่น นะเราต้องดับให้หมดเพราะวิญญาณจะหลอกเราตลอด นะครับวิญญาณจะชอบหลอกเราเพราะนั้นอะไรที่เคลื่อน ใช่ไหมที่มีการผัสสะที่มีการส่งออกสภาวะ ต้องดับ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  อ่ะเอาแล้วนะแค่นี้แล้วนะ
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ